ตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการปรับเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนตามความจำเป็นพื้นฐานค่าใช้จ่ายรายหัวเด็กนักเรียนทุกกลุ่มกว่า แปดพัน ล้านบาทเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้เรียนและเพิ่มศักยภาพสถานศึกษาในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปีหลังไม่ได้มีการปรับเพิ่มมานานกว่า สิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดอกเตอร์อรรถพลสังขวาสีเลขาธิการสภาการศึกษาเปิดเผยว่าสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษามีการศึกษาและเก็บข้อมูลเชิงลึกค่าใช้จ่ายจริงสำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มโอกาสลดความเหลื่อมล้ำกระจายไปสู่ผู้เรียนอย่างแท้จริง
นโยบายของทางท่านรัฐมนตรีและรัฐบาลมองเห็นว่าทำอย่างไรที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ทำอย่างไรที่จะทำให้สถานศึกษาเนี่ยขับเคลื่อนได้อย่างดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุช เทียนทองนะครับก็มอบนโยบายให้สภาการศึกษาเนี่ยไปดำเนินการขับเคลื่อนเป็นของขวัญให้กับประชาชนนะครับโดยท่านรัฐมนตรีท่านมองเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศขณะนี้ เรื่องจากมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องของเศรษฐกิจภาวะสงครามกระทบต่อพี่น้องประชาชนทำอย่างไรจะลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนได้ จึงหยิบแนวประเด็นในเรื่องของเงินอุดหนุนรายหัวขึ้นมาพิจารณานะครับทางสภาการศึกษาเนี่ยก็ได้ดำเนินการไปวิเคราะห์และดำเนินการวิจัยในเชิงพื้นที่ ไปติดตามข้อมูลฐานตัวเลขต่างๆและประสานงานกับทางกระทรวงการคลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงบประมาณว่า เราจะจัดสรรงบประมาณอย่างไรที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้านการศึกษา
สำหรับเงินอุดหนุนรายหัวรวม สี่ รายการประกอบด้วยค่าจัดการเรียนการสอนค่าจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบ ส่วน ห้า รายการค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานการศึกษาคือค่าจัดการเรียนการสอนค่าจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่าหนังสือค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเครื่องแบบซึ่งจะปรับแบบขั้นบันไดต่อเนื่อง สี่ ปีงบประมาณ
ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ทางรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมองเห็นความสำคัญตรงนี้ครับนั่นก็คือในเรื่องของการสนับสนุน เรื่องของเงินอุดหนุนการศึกษาเรียนฟรีสิบห้าปีขั้นตอนนี้มติครม.เห็นชอบไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนแปรยติเพราะเราต้องใช้งบกลางงานงบประมาณกลางในการดำเนินการขับเคลื่อน แนวทางก็คือว่าสภาการศึกษาได้ประสานทั้งสพฐและก็อาชีวศึกษา เอารายละเอียดขึ้นไปแล้วนำเข้าสู่รัฐสภาซึ่งคิดว่าการดำเนินการครั้งนี้คงไม่มีปัญหาครับเพราะว่าใช้เม็ดเงินไม่มากนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดครับ